สุขุสุขคนครับพี่น้องขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงกำลังใจทุกครั้งนะครับผม EP นี้ EP 14ดีใจร้ายพี่น้องกำลังใจทำการแสดงจบไปแล้วครับพี่น้องสำหรับตอนที่มิสซิวาสนธยาสุมาลีครับพี่น้องตอนนี้ม่วนหลายฝาก EP หนาน้ำเน EP นี้ม่วนและ EP หนาแหงม่วนครับพี่น้อง EP 15 16 78 และ EP ต่อไปขอบคุณแบรนด์ดานิกแอมพูนะครับผมขอบคุณ FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับพี่น้องนี่นะครับ FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ FC จากต่างประเทศพี่นัทพี่อะไรนะครับผมบ้านฮักอเมริกาแม่ฮักอเมริกาพี่นัทเกาหลีนะครับขอบคุณหลายๆด้วยพี่เด้อขอบคุณบ้านฮักโตเกียวขอบคุณ FC โตเกียวมิวสิกขอบคุณ FC ทั่วประเทศนะครับพี่น้องดีใจหลายครับเจอกัน EP หน้าครับ
สวัสดีค่ะน้องน้ำตาลนะคะ ขอบคุณบอสนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนขอบคุณทีมงานทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่มารับชมนะคะ แล้วก็ที่สำคัญขอบคุณกำลังใจจากแม่แม่ FC นะคะ ขอบคุณมาลัยจากบ้านฮักอีแหล่โอ้ขอโทษค่ะขอบคุณมาลัยจากบ้านฮักอนงนาถนะคะ เปลี่ยนชื่อแล้วนะคะ ขอบคุณมาลัยจากบ้านฮักอนงนาถมาลัยบ้านฮักน้ำตาล มาลัยจากที่แบรนด์ดานิกแอมพูนะคะ แล้วก็ขอบคุณมาลัยจากบ้านฮักแดนเซอร์ด้วยนะคะแล้ว โอเคนะคะ ประมาณนี้แล้วก็ขอบคุณมาลัยบ้านฮักอนงนาถอีกมี2พวงนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ รักน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆนะคะ
สวัสดีค่ะ น้องสแตมโตเกียวมิวสิกนะคะ ก็วันนี้ขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะ ขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงเลยนะคะ ขอบคุณบอสนะคะ ผู้บริหารค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะคะ ขอบคุณ พี่ๆทีมงานทุกฝ่ายนะคะอาจารย์นักดนตรีแม่คิงพี่หนุ่มนะคะ แล้วก็ทุกๆท่านเลยช่างแต่งหน้าแล้วก็ costume ด้วยนะคะ ก็ขอบคุณแม่ๆพ่อๆ FC ทุกๆคนนะคะ ขอบคุณที่ support นะคะ ขอบคุณจากพี่ฮักนะคะ ขอบคุณจากพี่เฟรมนะคะ เจ้าของแบรนด์ดานิกด้วยนะคะ แล้วก็ กำลังใจลูกสาวจากแม่ฮักนะคะ แล้วก็บ้านฮักด้อมน้องสแตมนะคะ แล้วก็บ้านฮักน้องสแตมนะคะ แล้วก็อันนี้จากบ้านฮักแดนเซอร์นะคะ แล้วก็แม่ไก่เยอรมันบ้านฮักน้องซีแกมนะคะ แล้วก็ จากพี่เอิงนะคะ ขอบคุณทุกๆคนเลย แล้วก็อีกคนหนึ่งพี่เอเกาหลีนะคะ 5,000 บาท ขอบคุณด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่คอย support ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะคะ
สวัสดีครับยังไงก็ขอบคุณนะครับผมขอบพระคุณ ด้อมกำลังใจน้องก้องวายุด้วยนะครับผมแล้วก็ขอบคุณดานิกแอมพูด้วยนะครับผมที่มอบอะไรให้นะครับผมแล้วก็บ้านฮักพี่ชอปเปอร์นะครับผมแล้วก็พี่อาร์ตนะครับผมแดนเซอร์นะครับผมขอบพระคุณนะครับที่เอ็นดูก้องวายุนะครับผมฝากติดตามผลงานเพลงด้วยนะครับผมฝากติดตามผลงานก้องวายุด้วยนะครับผมและก็ขอบคุณที่ support นะครับผมเดี๋ยวเจอกันนะครับในด้อมนะครับผมขอบพระคุณ FC ในด้อมด้วยนะครับผม
สวัสดีครับผู้ชินจังโตเกียวมิวสิกครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณมาลัยจากบ้านฮักผู้ชินจังนะครับแม่ๆที่น่ารักทุกท่านเลยนะครับแล้วก็จากแบรนด์ดานิกแอมพลูนะครับแล้วก็จากบ้านฮัก มัม บ้านฮักมัมหมีของเบบีนะครับของมัมธัญญาของชอปเปอร์แล้วก็อาร์ตด้วยแล้วขอบพระคุณอย่างสูงนะครับขอบพระคุณหลายๆครับ
ขอบคุณมาลัยจากพี่เฟิร์นนะคะ แล้วก็ขอบคุณจากบ้านฮักแดนเซอร์เต้าอาร์ตเต้าชอปเปอร์ทุกๆคนเลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
สวัสดีครับน้องคอปเตอร์โตเกียวมิวสิกรายงานตัวเช่นเดิมครับกะขอบคุณนะครับผมแม่แม่บ้านฮักดุกดิกแม่แม่บ้านหนึ่งและแม่แม่บ้านสองนะครับผมแม่แม่ อีก3-4บ้านบ้านน้อยๆด้วยครับผมกะขอบคุณนะครับ แม่บ้าน อันนี้ก็ยังมาทราบด้วยครับเพราะว่าเขามาซื้อไผ่กะขอบคุณด้วยครับที่ซื้อทอง สลึงหนึ่งมาให้ลาแล้วกะขอบคุณนะครับผม บ้านฮักพี่แดนเซอร์นะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับผม แล้วก็ขอบคุณนะครับผม บ้านดุกดิกนะครับขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อ แล้วก็ขอบคุณ แบรนด์
ดานิกแอมพู
ใช่ครับขอบคุณด้วยครับเด้อ
เอาไป
ครับน้องยูรีนะครับขอบคุณมาลัยจาก ของเฟรมดานิกนะครับ จากพี่ปังปอนครับ ช่อดอกไม้จากบ้านฮักบีบีแดนเซอร์นะครับกับพี่แพ้เกาหลี 5,000 บาทครับ
อันนี้น้ำนี่น้ำครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกๆบ้าน
ครับขอบคุณทุกๆบ้านทุกๆมาลัยที่ให้น้องยูรีนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับน้องฟิล์มโตเกียวมิวสิกครับผม ขอบคุณนะครับขอบคุณช่อดอกไม้จากบ้านฮักพี่ชอปเปอร์ด้วยครับผมแล้วคือ EP นี้อลังการมากเลยนะครับผมนี่ไม่ว่าจะเป็นมาลัยจาก ด้อมบ้านเต้าตัวตึงนะครับผมแล้วก็ขอบคุณนะครับขอบคุณแบรนด์นานิกนะครับผมสำหรับมาลัยด้วยนะครับผม ขอบคุณครับผมจะพัฒนาตัวเองให้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับผมทำให้ตัวเองมีศักยภาพยิ่งขึ้นนะครับผมจะเป็นฟิล์มที่ดีขึ้นนะครับในอนาคต หวังว่าแม่ๆจะยังรักและเอ็นดูน้องฟิล์มต่อไปนะครับผมครับ
ค่ะสวัสดีค่ะน้องซีแกมนะคะหนูขอขอบคุณ ช่อบ้านฮัก มัมธัญญาแม่ฮักนะคะ แล้วก็บ้านฮักเบบีแล้วก็ บ้านฮักเต้าหยีพี่อาร์ตนะคะแล้วก็ขอขอบคุณ ช่อจากแม่เบนบ้านฮักน้องซีแกม1,500แล้วก็ขอขอบคุณพวงมาลัยจากพี่ปีดานิกด้วยนะคะแล้วขอขอบคุณมาลัย5,000จากแม่กิ่งแล้วก็ขอขอบคุณมาลัยบ้านฮักน้องซีแกมด้วยนะคะ ค่ะ
ครับผมน้องบอลนะครับผมแดนเซอร์โตเกียวมิวสิกนะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับผมมาลัยน้ำใจแล้วก็ช่อดอกไม้นะครับจากทุกๆแม่ๆ FC ทุกคนเลยนะครับแล้วก็ขอบคุณกำลังใจนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าเวทีหรือว่าทางออนไลน์นะครับขอขอบคุณมากๆเลยนะครับที่มาให้กำลังใจกันนะครับผมแล้วก็ ทุกคนอาจจะเห็นบอลน้อยลงนะครับเพราะว่าบอลจะได้กลับไปเรียนนะครับแต่ว่าก็จะเห็นบอลทุกๆ EP กลุ่มปิดนะครับผมก็สามารถเข้ามาเชียร์กันได้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ติดตามบอลได้จากผลงานทางเพจนะครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับวอติมนะครับพิธีกรประจำ EP โตเกียวมิวสิกนะครับก็ขอบคุณนะครับบ้านฮักของแดนเซอร์ด้วยนะครับที่แบบมอบอะไรให้นะครับผมก็ฝากรักโกติมน้อยๆแต่รักไปนานๆนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ น้องดีดี้โตเกียวมิวสิกนะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณแม่ๆทุกๆคนทุกๆมาลัยน้ำใจนะคะสำหรับวันนี้ก็ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆฝ่ายนะคะขอบคุณมากๆ
สวัสดีครับผมน้องอาร์ตโตเกียวมิวสิกนะครับกับมื้อนี้จบลงไปใน EP 14 นะครับผมกับมื้อนี้ดีใจหลายขอบคุณพี่ๆแม่ๆนะครับผมทุกๆท่านที่เป็น FC โตเกียวนะครับแล้วก็แม่ๆบ้านฮักเต้าหยีนะครับผมขอบคุณมาแรงน้ำใจทุกๆแรงน้ำใจอีหลีจากใจจริงครับผมกับสัญญาว่าจะพัฒนาเจ้าของไปให้ในทางที่ดีขึ้นนะครับผมฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจแล้วก็ขอบคุณหลายๆสำหรับการ support เด็กน้อยคนนี้ครับผมขอบคุณหลายๆรักน้อยๆแต่รักนานๆครับ
สวัสดีครับชอปเปอร์โตเกียวมิวสิกนะครับผม ก่อนอื่นเลยขอบคุณมาลัยจากสปอนเซอร์ของเรานะครับผมจากดานิกแอมพูนะครับผมคือน่ารักมากๆขอให้ยอดขายปังๆนะครับผมขอให้ขายดีๆนะครับ แล้วก็ขอบคุณมัมมัมทุกคนนะครับผมจากบ้านฮักมัมมี่ฮักเบบีนะครับขอบคุณมัมมัมทุกคนอาจจะไม่ได้เอ่ยชื่อนะครับ เพราะว่ากลัวว่าจะเอ่ยชื่อไม่หมดนะครับผมแต่ว่าขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกแรงเชียร์ขอบคุณทุกการปกป้องขอบคุณทุกโอบกอด ขอบคุณทุกความอบอุ่นที่มอบให้กันนะครับ รักมัมมัมทุกคนนะครับ ขอบคุณมากๆครับ
สวัสดีค่ะ น้องเจนนี่ซีโฟนะคะโตเกียวมิวสิกนะคะ วันนี้นะคะขอบพระคุณนะคะมาลัยนะคะ ออนไลน์จากแม่ๆในเพจทุกท่านด้วย แล้วก็จากแม่ๆบ้านฮักน้องเจนนี่นะคะ แล้วก็จากแม่ๆนะคะ บ้านฮักน้องชอปเปอร์นะคะ แม่ปุ้ยแม่แอนนาขอบคุณสำหรับเค้กด้วยนะคะ แล้วก็น้องสุนะคะ ขอบคุณนะคะ ปีกนางฟ้าที่ร่วมกันทำเซอร์ไพรส์ให้หนูนะคะ จากมัมมัมจากแม่ๆบ้านฮักน้องเจนนี่แม่ปุ้ยแล้วก็บ้านฮักน้องชอปเปอร์บ้านฮัก น้องอาร์ตนะคะแม่แม่บ้านฮักน้อง แดนเซอร์นะคะมัมธัญญาขอบคุณทุกรางวัลน้ำใจนะคะ ขอบคุณที่ทำเซอร์ไพรส์วันนี้ขอบคุณเป็นอย่างมากเลยนะคะ ขอให้รวยๆปังๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
มาครับมาครับ
ไม่เป็นไร โอเคแป๊บนึงนะครับ ครับคุณกีตาร์นะครับขอขอบคุณทุกๆคนนะครับที่คอยรักแล้วก็สนับสนุนมาโดยตลอดนะครับวันนี้เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากเลยครับคือกีตาร์ไม่คิดว่าตัวกีตาร์เองจะมีได้เยอะขนาดนี้อยากจะพูดเหมือนเดิมแบบเดิมในทุกๆครั้งเช่นเคยนะคะว่าสัญญาจะทำงานให้กันกับโตเกียวมิวสิกได้ให้อย่างเต็มที่และทำงานเพื่อผลประโยชน์ขององค์กรครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับวิทย์โตเกียวมิวสิกนะครับก็วันนี้วิทย์ก็อยากจะขอบคุณด้อมบ้านฮักของข้าววอนะครับหรือเต้าตีวิทย์นะครับแล้วก็ขอบคุณบ้านฮักต่างแดนด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณบ้านฮัก แดนเซอร์ทุกๆคนเลยนะครับที่เอ็นดูแล้วก็รักน้องวิทย์ขนาดนี้นะครับแล้วก็มีเซอร์ไพรส์ด้วยนะครับจากแอดมินของด้อมบ้านฮักวิทย์อีกแล้ว ตรงนี้นะครับอันนี้ด้วยครับแล้วก็นี่เลยตัวยงนะครับก็ต้องขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับคือวิทย์กล่าวไม่หมดจริงๆนะครับขอบคุณมากๆเลยครับแล้ววิทย์ก็จะ สัญญาว่าจะพัฒนาตัวเองนะครับแล้วก็มีความรับผิดชอบนะครับในทุกๆเรื่องนะครับจะตั้งใจทำงานกับบอสบิ๊กนะครับต่อไปเรื่อยๆนะครับก็อยากให้เป็นกำลังใจให้วิทย์ด้วยนะครับและทุกๆคนนะครับผมขอบคุณมากนะครับ แม็ก
ครับสวัสดีครับแม็กซ์สลันนะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากเลยนะครับจากแม่แม่แฟนคลับแล้วก็จากทุกคนนะครับซึ่งวันนี้จริงๆเพิ่งแบบเปิดตัวว่าผมเป็นแดนเซอร์ใหม่ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าวันนี้จะได้มาลัยเยอะขนาดนี้นะครับขอบคุณนะครับ พี่เปิ้ลสายเปย์นะครับ3,000 บาทแล้วก็ มีจากผลิตภัณฑ์นะครับดานิกครับผม แล้วก็พวงมาลัยนะครับกำลังใจนะครับจากแม่อ้ำพี่ปุ้ยนะครับพี่แอนนาน้องสู่คนสวยนะครับแล้วก็ยังมีมาลัยหน้าเวทีที่ให้ผมมาก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับแล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้ผมก็โตเกียวมิวสิกทุกคนทีมแดนเซอร์นะครับทีมนักร้องแล้วก็พี่ๆทีมงานทุกคนนะครับเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามด้วยครับขอบคุณครับ